เรียนเตบูโลเรียนชวนนี้แหละแต่ว่านิยมขึ้นชื่อที่สุดสมัยนู้น
อย่างนั้นไม่ก็ให้ทำปาดนะ
คือใครๆก็มาชวนนี้เป็น
ถ้าพูดถึงอำเภอท่าแพสิ่งแรกที่ทุกคนหรือแม้กระทั่งตัวผมจะนึกถึงนั่นคือข้าวโพด วันนี้นะครับผมจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าจริง ๆ แล้วท่าแพไม่ได้มีดีแค่ข้าวโพดอย่างเดียวนะครับ ท่าแพมีเรื่องราวมากมายท่าแพมีลำคลองท่าแพมีผลไม้ท่าแพมีทุเรียนท่าแพมีเยอะแยะมากมายวันนี้จะพาทุกคนไปดูนะครับผม
นี่กล้วยเถื่อนเหรอ อันนี้กล้วยไม่มีบัตรประชาชนแล้วนั่น ดัง ตอนนี้ขายได้แล้วนี่
มันเป็นอย่างนั้นนะคะมันเป็นอย่างนั้น
ต้นได้มาผือเดียว นั่นเนาะเขาซื้อมาจากไหนนี่
อะไร
เดินถูกเลย
ปังปันก็20 บาท
อ๋อไม่ต้องสัมผัสเลยมันเหมือนกัน
ดูนู่นนู่นอ๋อแต่นู่นก็ดี
สุดเลยครับฮักนั่นฮักไปทั้งต้นแล้วเบอร์
โอ้นักดิ
อ๋อรู้รถแล้วนู่ ปีนี้มาเป็นนางเอกเลย แต่ ได้บุเด็กไหมแต่ตาเป็นไม้หรอ
เอามาแจก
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 มาแต่ว่าเห็นถ้าว่ารอบจัดเหลือเกินมันเบือต้นตัด
เล่งขึ้นไปยัดตัดถาบน
เล่งตัดตาบน
ตัดถาบน
เล่งคนไหนอะเล่งมิด
เล่งยัน
อ๋ออีกคนนึง
อีกคน
วันนี้แกมวยแล้วเนาะ ตอนนี้คือผลไม้แกมวยเลย
ก็ สักพอได้ กินกันครันเลยแหละไร <laughs> ไม่ถึงกับว่า ประมาณ สิงห้าปลายๆน่าว่ะ
อ๋อก็แสดงว่าเรามาได้เลย
มาได้เลย
พอสมมติว่ามัดเรียนมัดงอเราหรือครบ
เอาไม้
นี่ครับก็เรียกว่าโค่นมาเลยครับ
คนเลยอันหลัง
นี่โค่นมาทั้งต้นแล้วครับ โค่นมาทั้งต้นเลย
เขหมดเลย ผลไม้หมากปีนประมาณ4-5 ต้นนี้
อันนี้เป็นสาวหอมนะครับเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นบ้าน ชิมดู มันตามแบบฉบับของทุเรียนพื้นเมืองซึ่งทุเรียนพื้นเมืองเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาก็คือมันมีความมันมีความหอมมีรสชาติที่ดีมากๆเพียงแต่ว่ามันอาจจะสู้เรียน ทุเรียนพันธุ์ใหม่ๆอย่างหมอนทองชะนีที่เป็นทุเรียนพันธุ์ฮิตไม่ได้ก็ตรงที่เนื้อมันน้อยกว่าแต่ว่าตัวนี้จะมีลักษณะพิเศษก็คือเนื้อจะเยอะกว่าพันธุ์ทุเรียนพื้นเมืองอื่นๆนะครับ ทำไร ยิ่งกินยิ่งมันครับยิ่งกินยิ่งฟิน วันนี้กะว่าจะมารีวิวชาลิงนะครับแต่เผอิญว่า ชาลิง หมดแล้วไม่เหลือแล้ว ก็มวยเรียบร้อยก็เลยเจอแต่สาวหอมนะครับวันนี้ซึ่งแล้วก็มีพันกล้วยอีกพันหนึ่งด้วย พันในกล้วย
กล้วยเฉยกล้วย
อ๋อตึงใส่ก็เรียกกล้วยครับ
<laughs> เป็นเสียนบ้านผลไม้ต้นบ้านปันบ้านนั่นก็ได้เจอปันนี้
อ๋อพันบ้านเนาะ
อะไรตามเฉอพันผืนเมืองแล้วว่านั่นเนาะ
โลกไม่ใหญ่มากโลกก็
ปันนี้แหละโลกมันนี่ปันสาวหอม
อะไรเพื่อน
กลายม่อนทองมันโจ้นั่นเลย
อันนี้คือสาวหอม
สาวหอม
ตัวนี้ก็เป็นพันธุ์ดาวหอมครับกับเนื้อมันก็จะแตกต่างกับเป็นระหว่างบหมอนทองเลยเนื้อมันจะกรอบๆครับแต่ว่านี้มันจะหนุ่มครับแล้วก็เนื้อเป็นสีขาวแบบเม็ดเล็กครับ
ถึงจะเปื่อยแล้วมันที่บ่ยิงตานี่
อ๋อลอง เรื่องนั้นไม่ก็ให้ทำปาดนะ
ลูกจะเล็กมากอันนี้เขาเรียกทุเรียนพันธุ์กล้วยนะครับ อันนี้คือพันธุ์กล้วยตัวเล็กกว่านะครับรสชาติก็เป็นทุเรียนพื้นบ้านเนี่ยแหละฮะ
นี่สายพันธุ์เรียนของพื้นเมืองอะไรเปียพันธุ์ตัวแม่ต้นแม่อยู่ตรงนู้น เรียนนั่นเจอไอ้กลมตอนไอ้กลม
อ๋อเรียนเจอกลม
หลวงมันจะกลมพันนี้
อ๋อโลกกลมนี่เนาะ
ครับเป็นโอบเรียนเป็นร้อยปีอะไร
อ๋อเรียนมันเก่าแก่นั่นแหละเนาะ
เรียนแก่ครับ ยังไล่สายพันธุ์เรียนใน ของในพื้นที่ตรงนี้ตอนแม่มันตอนอายุเป็นร้อยปีเป็น แต่ว่า มันจะตายกันหลายต้นแล้ว เปียลูกมันมีแท่นเหมือนที่ตกทุกต้นแต่ว่ายวงไรนั้นมันคุณภาพมันไม่ค่อยเหมือนกัน
ไม่เหมือนแต่ละใต้
ไม่เหมือน ของไม่เหมือนของต้นแถมัน เดี๋ยวเกิดว่าแต่ว่าไม่เหมือนนั้นแปลว่าเราเอาเม็ดมันมาปลูกกันเองถ้าหากว่าเสียบยอดตัวแม่มันจะแทน หนุ่มสวรรค์นี้คือพันธุ์เซอร์ต้นมาปลูกลูกมันจะใหญ่นะครับ
ลูกจะไงเนาะ
ลูกจะใหญ่นี่หนุ่มสวรรค์ปลูกก็ ประมาณกี่ปี20 ปีได้
20 ปีเนาะ
ครับ
นี่พันธุ์พื้นเมืองพี่
อันนี้พันธุ์ของเม็ดหมอนทองมาปลูกตั้งๆไว้เรื่องมันจะขึ้นมันย่วงกับมันลูกหมอนทองอะเปียมันเป็นเม็ดใหญ่
นี่ตัวไหน
นี่พันธุ์แม่นอน
อ๋อนี่แมวนอนเนาะ
ครับ
นี่แมวนอนเนาะ
ตอนนี้พันธุ์แม่นอน
อันนี้พันธุ์แมวที่มา
55ตอนนี้ก็อยู่รุ่นนี้ได้เลย
อ๋อ55 ปีประมาณนั้นเนาะ
ไม่เลยผมเนี่ยที่มาเปรียบผมมานั่น
อ๋อตอนมันยังเหมือนเดิม
ตอนมันยังเหมือนเดิมเลย นั่นแหละแม่นอนตอนนั้นตัวมันเป็นพวงเป็นหมากลูกน้อย ยุ่มหมาก แต่ว่าค่ายดีแต่เขาทุเรียนของมันตายจ้ะปั่นไอ้ข้าวหอม
อันนี้คือข้าวหอมเหรอ
ตอนแหม
ตอนแหม่คือตอนนี้
ตอนนี้
แต่ว่าลมเสียแล้ว
ลมตายซะเลยลม
เป็นตำนานไปเสียแล้วเนาะ
เป็นตำนาน
อ๋อไอ้นี่อ้วนนี่ไว้ดักข้างข้าว
ครับนั้นเวลากินหลวกกล่องก้องนี่แล้วมันมาถูกกล่องก้องมั่งหงอมั่ง เดี๋ยวเอาไล่สายพันธุ์มาก ผสมปลูกใกล้ๆกันไป
ไปนะ
ต้นกลมต้นไหนกลม
อ๋อไอ้กลมนี่โลกไม่ใหญ่แต่ว่าเนาะ
ก็ ลูกไม่ใหญ่ลูกมันจะ
แต่ว่าอะไรว่าต้นนี้เนาะ
เปียเนื้องามยุ่มสวยแล้วว่ะ
ต้นมันกลม ไหนกัน
เห็นไหมลูกเห็นไหมนี่แต่นี่เห็นไหมสูงมันจะกลมมันใหญ่ก็ประมาณนี้แหละมันคือใหญ่สุดแล้วนี่ต้นแม่นี่ต้นแม่ดังเดิม
คือไอ้กลมนี่โลกมันกับต้นมันคือจะไม่สมดุลกันเลย
ต้นไม้ก็ยัง
ไอ้นี่ไม่ใช่เรียนเนาะแต่ว่ามัน
ไม่จ่าย
ไกลๆมันเป็นกาฟ้ากันนะ
แต่ก้อนต้นเหล็กมันใหญ่เร็ว จำได้นั้นว่าที่ได้ออกมั้งอะไรเดียนแก้เลยเราบ่มสุกแล้วก็เสียลูกเลยซึ่งบุถอดนมแรงว่าเขา ชอบเพราะว่ายุ่มมาก ต้นหมากบุถอดนมนี่มันจะแหล่ยุ่มบันนี้ถอดนมแล้วไม่ขาดทุน ถึงลูกนี่ ประมาณโลก็ราว2 โล 2 กิโลแต่ถึง ยวงนั้นยวงหมาก
ทุกมังไม้นะ
สุก ยุ่มโบถอดนมมันจะเป็นรุ่นหรือโลกนัดรุ่นลูกว่ารุ่นโล2 โลเต็มเตะ2 โลแล้วความสุด
อันนี้เต็มตี2 โล
เต็มเตะ2 โล
แต่ว่าเน้นคุณภาพ
โลจะไม่ใช่หมาก นั่นคุณภาพ วันตะแพนี้
โอ้
อันนี้บัวตดนมคือไม่ขาดทุน
มองได้เลยงั้น
ได้ตอนนุ่มมันตัว
ชิมเลยก้อนวัดไหมเอาลองชิมเลยชิมเลยมันหรือ
บัตรไม่กันได้หลายเราจำได้
คือมั่ง
วันนะ
ปันไม้ก่อนปันไม้เลยก่อนวันนาแก้ว
ควันของหน้าแก้ว
ผมตั้งเจอ
ผมตั้งเจอตั้งเจอให้เลยตั้งเจอให้เลย
ก็เกี่ยวเลย
ชิมเลยก่อนชิมเลยก่อนชิมเลยก่อนเอาชิม
มันเคยมีที่ในเทป หนึ่ง มันปืนมังกับตันยก
สุดๆเลยครับ
สุดๆคือเลย
ความนุ่มความหวาน
ชิมเลยความนุ่มความหวานปันปรือมั้ง
สุดเบอร์
มังหลายเลยนี่ ว่านั้น
นั่น ฮะ นั่น
เลยครับ
นี่นะคือปั้นนี่คือมันติดไอ้นั่นเบอร์คลิปโก้ไปนะต้นนึงลูกยาก่อนแรกว่านี่ทุเรียนต้นเศร้าลิงต้นพันต้นแหม่มันดังเดิมคือเขาไหวตอนนี้เขาไหวจะพอลิงมากินตอนนี้ได้จะพอเขาไม่ให้ล่ามไปตอนอื่น
อ๋อ
ตอนนี้มันจะทุกก้อนเขา
ตอนนี้มันจะทุกก้อน
กับ
ขนาดนู้นทุกพอดีแบบลังมาแล้ว เอาจัด
ตัวเราเยอะๆว่างนั้นว่างก่อน
คือจากที่ได้ลองมาทั้งหมดแล้ว 5,000 นะครับมันก็มีไอ้กลมมีกล้วยมีสาวหอมสาวลิง แล้วก็มีแมวโนนไหมวะแมวนอนไหม แมวนอนเนาะ ถ้าถามผมว่าอันไหน ถูกใจผมที่สุด แน่นอนครับเป็นสาวหอมสุดยอดมากครับ
เดี๋ยวลงเอากินก่อน
เอาไปตั้งจาน เอาป่าไป
นี่ครับน่ารักมาก
ไปเรือไปเรือลูกมาไปเรือลูกเลย
นี่คือน้ำใจของคนที่นี่นะครับดูครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ดูคลิปจบไปแล้วนะครับ ทีนี้เชื่อผมหรือยังว่าท่าแพไม่ได้มีดีแค่ข้าวโพดท่าแพมีหลายอย่างจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดีเจตะวันด้วยผมจะพยายามเฟ้นหาสาระดีๆแล้วก็เรื่องราวภาพสวยๆงามๆแบบนี้มาฝากทุกคนกันเป็นประจำอยู่แล้วทางช่องดีเจตะวันนะครับส่วนทาง Facebook Fanpage ก็สามารถเข้าไปตามได้ที่เพจตะวันพาเที่ยวนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป หิวน้ำครับเดี๋ยวไปดื่มน้ำก่อนวันนี้ลาทุกคนไปด้วยเวลาแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ